สวัสดีครับพี่น้องปองป้ายเมื่อสูกู่สุขอน,นพี่น้องเนาะสบายดีกี่เท่อนึงเนาะมาขอกันแหะก็ท่องพอบ้านเ่าแม่สาวไทยเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้ข้าสุภาพพี่น้องไปเมืองคลิปห้าห้ากันพี่น้องเป็นคลิปจากต่างประเทศซึ่งคลิปนี้มีคนดูไปละหนึ่งล้านวิวพี่น้องเขาปล่อยมเมื่อสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกลุ่มตลกตลกอีกไปเขาถ่ายเป็นแนตลกเนาะพี่น้องเนาะดังนั้นเข้าเมืองแล้วมันรู้สึกว่ามันตลกเลยใช้หมาหพี่น้อง mừng năm cần bà thì nó bà mình sẽ bên đây thôi chúng ta phải nói mừng bà ồ Cô sao nàng lột mà thăm cặp bao tăng gì yeah. wow xét rồi. mình phải sáp sáp เดี๋ยวพักกันลงเลยสำหรับป้าน้ออืมถ้าฟังมนูเหลือกนะเป็นตะกีบคนทำนะมันตลกดีอ่าปู่เป็นยังได้เงินพี่น้องได้กระเป๋าตังค์ว้าวโอ้โหเงินเงินเั้งนั้น มาครับอา,าหารเลยพี่น้องโอ้ <c oughs> โหสั่งมาเต็มทีเลยสามจุดดูสามคนที่เป็นผอขาแน่ผมจะไม่ได้ มาบอกพี่น้องงานนี้เปิดอันน um, ี้ก็เบอร์ที่นะเแปลงเบอร์ไทยจะกินกันปกติเเงเอาสังเกตพี่น้อง เวีนใจใจตออเละตุ่มเป๊อุสาไปรักเงินเข้ามาโอ้โหตายเลยโอ้โหไปสิเขียไปสิเขียกูอยู่บ่นไดแล้วกูไปก่อนพี่น้องกอดเจอพูดกับสิแลียนเลย เอาเงินให้เขาเนี่ยโอเคงเงินเวรกรรมเงินปลอมเยอะน่าเอาเงินปลอมมีก็ปลอมอีกโอ้ระดมสื่อ

คือ,อย่างกันนี่ซึ่งก็เหมา่เจมูเมสหน้าเจี้มาออันไหนชื่ดูไรคลิปกระจบประมาณนี้พี่น้องแต่เป็นคลิปที่แบบเมืองเราถ้าไม่หายเขียนได้อีกอย่างคลิปนี้ดูโมแมลซีดูให้หัวเลาะให้ม้วนซื้อไหมให้ความคิดนะพี่น้องคือโลภอย่กได้ของคนอื่นเป็นของตัวเอง จนหนาเมือดตามัา่วขนาดเงินปลอมยังบวมเมืองว่าเป็นเงินปลอมเนาะจะเอามาสั่งของกินแต่กราใด้ไข่กอคนอื่นเขาเปิดดีๆัวแต่เขาไปทุกมันเลยเละตุ่มเปะขนาดนะพี่น้องอ่ะจบไปแล้วคืวเอเก้านะเมืองจบแล้วกว็ฝากกดไลค์กดติดตามฮานนาาพี่น้องเนาะอยวว่างไากดตัวราบแล้วเด้อสบายดีพี่น้องสวัสดีครับ